สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ด้วยฟินเอง ซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับการ reaction YINWAR นะคะก็เพลงใหม่ทั้งทีเราจะไม่ react ได้ไงเนาะก็ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ว้าวอย่างเท่ โอ้สายตาหยิ่นไม่ไหวแล้วอ๋อ
คนไม่รักเขาไม่ดูแลไม่แค่กันเก่งขนาดนี้คนไม่รักฉันไม่สบายทำไมต้องห่วงอยู่ทุกทีเธอไม่รักแล้วคิดอะไรได้ไหมช่วยบอกกันหน่อยสิทำแบบนี้รู้ไหมมีคนใจสั่น
เสียงพี่วอหวานมาก โอ้ย ธีมวินเทจอะ
ถ้าไม่รักแล้วห่วงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบหึงถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมทำไมต้องเหมือนเดิม ใครก็คอยมาทักคอยมาซักอีกเพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีก
ชอบโทนสีมาก
ฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิที่ยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมันเพลหรือมาแค่
ว่าแล้วว่าเขาต้องมา พี่วอน่ารัก
ที่เธอยังไม่โอ
แสบตามากชอบอะ
เปิดใจแล้วเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมด
เป็นเพลงแบบชิลๆอะ เป็นเพลงแบบเปิดรับลมอะแบบฟังสบายอะไรอย่างเงี้ย โอ้พี่วอ โอ้ my god อะไรก็ตามไปกับใครคนนั้นนั่นแหละสำคัญ
คนไม่รักเขาไม่โทรมาแล้วพูดประมาขนาดนั้นคนไม่รักไม่แกล้งทำเหมือนเวลาที่เดินอยู่ข้างกันถ้าไม่รักแล้วเขินทำไมทำไมต้องแอบหลบตาฉันมีพิรุธว่าเธอกำลังทำผิด
รู้เลยใครคุณพร้อมใช่ไหม ทรงมาเลยอะตั้งแต่ยังไม่ถอดแว่น โอ้ย
เธอไม่รักแล้วห่วงทำไม
รู้เลยใครเนี่ยคนนี้ก็รู้เลย
บอกว่าแอบหึงถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมทำไมต้องเหมือนเดิมใครก็คอยมาทักคอยมาซ้ำอีกเพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีก
เข้ามากับลูกโป่งนะคะโอ้โห จงใจเบียด จงใจเบียดมาก
ฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิที่ยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมันเพลหรือมาแค่
ว่าแล้ว มีคนเดียวแหละทรงเนี้ย โอ้ยน่ารัก
ที่เธอยังไม่โอโลเล
น่ารัก
หรือเธอแกล้ง เปิดใจแล้วเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
วเธอ
โอ้ยน่ารักข้าวหมูยอ
ใครก็คอยมาทักคอยมาซ้ำอีกเพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิ
พี่วอไม่ไหวเด้อ
แล้วเมื่อไรเธอเองจะเป็นคนยอมรับ
โอ้ my god
ใครก็คอยมาทักคอยมาซักอีก
เย็นเย็น
เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีก
อย่างเท่
ฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิแล้วเมื่อไรเธอเองจะยอมมาบอกรัก
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยโอ้ย ยังไงสิ บรรยากาศมันได้นะโอ้ย
ที่ยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมัน
โอ้ยอย่ามองตากันอย่างนั้น
ก็ที่เธอยังไม่โอ
เขินอะเขินแล้วไม่รู้ แค่เขายืนใกล้กันก็เขินแล้วทุกคน
แกล้ง
โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารัก
ใจเราเธอเบาๆกำลังจะเหงา
น่ารัก น่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอแอบดูด้วยได้ปะ พี่วอเฮียวอมากหนูชอบลุคนี้มากพี่วอหนูชอบลุคนี้มาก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  น่ารักอ่ะ น่ารัก เสียงแบบเข้ากันมาก หวานไม่ไหวอ่ะน้ำตาเรียกพี่ปะ ดูดิมันเฮียวอชัดๆอ่ะไม่ใช่แบบพี่น้องวอมันคือเฮียวอ เก็ตไหมทุกคน โอ้ยยินยินมีความสุขครับ น่ารักอ่ะ
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมันเลหรือเปล่าแค่ที่เธอยังไม่โอโลเล
น่ารักอ่ะ
เธอ
โอ้ยน่ารัก
เปิดใจแล้วเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้วเธอ
เปิดตัวได้แล้วดีใจด้วยนะคะที่ได้เปิดตัวฟิว ปรบมือปรบมือคือเราชอบมากชอบทั้งแบบสี MV แล้วก็มูดแล้วก็แบบการแต่งตัวหรือแบบว่า แบบว่าคนที่มาเซอร์ไพรส์ทั้ง3คนคือเป็นคนที่ตั้งแต่ที่เราฟังพี่วอคือเราเดาไว้แล้วแหละว่าจะเป็นใครบ้างแล้วก็คือเป็นอย่างที่เราเดาไว้จริงๆก็รู้สึกว่าแบบว่าทุกคนแบบเหมือนเป็นเราตัวแทนเราที่แบบว่าไปดูเขารักกันอะทุกคน get feel ปะ คือแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่เรียบง่ายธรรมชาติก็แค่มีแค่สองเรา ไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันสักที่แล้วก็ เห็นคนอื่นแบบจูงมือกันจับมือกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าก็คิดถึงคู่ของตัวเองแต่ก็ ทำไงอะเราก็เป็นธรรมชาติแบบเนี้ยเราก็แบบมีวิธีการแสดงความรักของกันและกันแบบนี้ต่อให้คนอื่นจะแบบว่ามองเราหรือแบบ หรือใครจะแบบโฟกัสเรายังไงเราก็เป็นอย่างนี้ของเราเราก็ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายแล้วก็แบบ มีความสุขในแบบที่เราเป็นอะเรารู้สึกว่าเพลงมันสะท้อนอะไรแบบนั้นแล้วก็มีความหวานนิดๆปนแบบมีความละมุนด้วยอะทุกคนแล้วก็เรารู้สึกว่า MV นี้เป็นเฮียวอมากๆนะคะเป็นแบบ ไม่ใช่โพลูกอะทุกคนเข้าใจปะคือแบบพี่วอคือเป็นเฮียวอคือตั้งแต่เราแบบว่าเริ่มชอบพี่วอเราไม่เคยมองพี่วอเป็นแบบ เป็นลูกหรือเป็นอะไรเงี้ยนะคือเรามองพี่วอเป็นพี่ชายเป็นแบบเฮียวออะมาตลอดเลยไม่ว่าพี่วอจะแบบว่าน่ารักขนาดไหนอะไรยังไงก็คือเรามองเห็นความน่ารักแต่เรารู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นพี่ที่แบบมีความอบอุ่นแล้วก็แบบให้แง่คิดอะไรกับเรามากมายทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตการแบบการศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองชอบอะแล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพี่วอคือเขาทำอะไรที่เขาชอบอะมันจะมีแบบ ไม่รู้ดิเรามองไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ที่แบบ ไม่ใช่ทุกคนจะมีอะแต่ว่าเราเห็นในตัวของพี่วอส่วนหยินหยินก็คือสำหรับเรานะเรามองหยินเป็นโพแบบเป็นโพ ลูกอะเรามองหยินเป็นแบบ เป็นหยินหยินอะถึงแบบว่า เออจะแบบว่าแต่งตัวเท่หรือจะแบบว่า กล้าวใจยังไงเราก็ยังมองหยินว่าแบบเขามีมุมน่ารักเขามีมุมแบบ เป็นเด็กอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สำหรับเราเรารู้สึกว่าเขามีความแบบ เออ ใช้คำว่าอะไรดีอะมีความน่ารักที่แบบ ที่แบบว่าเรามองแล้วรู้สึกว่าเราเอ็นดูอะแล้วเราก็แบบรู้สึกแพ้เวลาที่แบบ เขาแบบว่ายิ้มหรือแบบทำตัวแบบเท่ๆอะไรเงี้ยคือมันแบบมันรู้สึกว่าแบบโอ้แบบแบดจังเลยลูกอะไรเงี้ยแบบมันเป็นโทลูกกับทุกคนเออเราก็รู้สึกว่าเขาแบบว่าเล่นได้ธรรมชาติมากแค่แบบว่ามองหน้ากันอะไรเงี้ยบรรยากาศรอบตัวก็แบบรู้สึกว่ามันแบบมันละมุนไปหมดทั้งๆที่แบบเขาไม่ได้แบบว่าใกล้กันมากหรือแบบอะไรอย่างนั้นเลยนะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เขาสื่อสารกันคือสายตามันแบบมันให้ความรู้สึกว่าฉันอยู่กับคนนี้แล้วฉันปลอดภัยจังฉันแบบ ไปไหนก็ได้ขอแค่มีคนนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือฉันพร้อมไปทุกที่ที่มีเธออะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นเลยอะมันเหมือนกับที่เขาเคยบอกว่าเออมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่หรอกมันอยู่ที่คนที่ไปด้วยว่าเป็นใครคือถ้าเป็นคนที่ทำให้เราแบบสบายใจแล้วก็แบบรู้สึกแบบปลอดภัยได้ก็คือไปที่ไหนก็ได้อะขอแค่มีเขาข้างๆอะไรเงี้ยมันเป็นประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เราชอบอีกเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนไปติดตาม YINWAR เยอะๆแล้วก็ฝาก support YINWAR นานๆให้แบบ ให้จะใช้คำว่าอะไรอะ ติดตามไปจนกว่าแบบเขาจะรู้สึกว่าเขาแบบ เขาแบบว่ายังไงอะ เขาแบบรับรู้ความรักของเราไปเลยแบบว่าเราจะติดตามไปเรื่อยๆอะทุกคนคือคำว่าเรื่อยๆคำว่าตลอดไปมันอาจจะแบบว่าดูจะยาวนานนะแต่เรารู้สึกว่ามันจะคงอยู่อะคือหลายปีที่ผ่านมาเราก็ยังรู้สึกว่าเขายังเป็นคู่ที่ทำให้เราแบบ ศรัทธาแล้วก็แบบว่ายังรักเขาอยู่แบบไม่มีความรู้สึกว่ารักเขาน้อยลงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าประทับใจในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็ชอบในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆอะไม่ได้ชอบที่แบบเขาไม่ได้เป็นแบบเนี้ยคือชอบที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยชอบได้ยาวนานนะทุกคนมันก็เลยแบบไม่มีอะไรที่แบบว่า เออจะมาแบบบั่นทอนได้เราก็รู้สึกว่า เขาแบบว่าทำให้เรารู้สึกแล้วก็แบบทำให้เราแบบมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูไม่ว่าจะเป็นแบบผลงานหรือแบบการไลฟ์หรือว่าเออแค่การทวิตอะไรสักอย่างหรือแบบว่าโพสอะไรลง story อะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจได้แล้วทุกคนคือคนที่แบบเป็นแบบคนที่เราชอบอะคือเขาจะสามารถแบบทำอะไรเล็กน้อยก็ตามแต่ว่ามันจะทำให้เราแบบชอบได้โดยที่แบบเราเองก็งงเหมือนกันว่าเรามีกำลังใจจากการที่เขาทำแบบ อะไรแบบนี้เออถึงมันจะเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเสมอนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เขา ทำผลงานที่ดีๆออกมาให้เราดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวละครทั้ง3ตัวละครลับที่แบบว่ามาโผล่ในนี้ก็คือแบบเป็นแบบว่ามี signature ของแต่ละคนนะ ถึงแม้ว่าแบบว่าคือ character ชัดมากทุกคนเข้าใจปะเออพูดเริ่มแบบพันกันละ คือมาร์คศิวัตรก็คือมีความแบบทะเล้นมีความแสบนิดๆแต่ก็มีความเป็นมาร์คศิวัตรอะแบบเออเด็กๆอะเออน่ารักอะไรเงี้ยส่วนคุณพร้อมก็คือแบบมีความเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะติดตลกอยู่นิดนึงอะแต่ก็มีความแบบว่า เออแบบมาในมาดของตำรวจที่หนวดเยอะมากตอนแรกจะแซวนะแต่ว่าพอดึงหนวดก็คืออ่ะพร้อมคือแบบว่า มาแบบให้แซวจ้าอะไรเงี้ยส่วนบอลลูก็คือแบบมีความแบบ มาให้แบบความหวานอะไรเงี้ยเออให้ลูกโป่งแบบอะไรอย่างงี้ get feel ปะแต่ว่าก็ยังมีความแบบหมั่นไส้เพื่อนหมั่นไส้หยิ่นอะไรเงี้ยก็คือแบบชนไหลไปนิดนึงคือแบบแน่จริงกล้าชนพี่วอไหมล่ะบอล <laughs> คือแบบเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าบ้านเนี้ยทั้งสี่คนนะไม่ว่าจะเป็นแบบพี่วอหยินหรือว่าบอลหรือว่าแบบพร้อมอะไรเงี้ยคือเขาอะแบบมีสายตาที่แบบว่า ชอบพี่วอมากๆคือแบบพี่คนนี้คือเป็นพี่ที่น้องๆทุกคนรักอะเออแล้วเขาจะแบบทะนุถนอมพี่คนนี้ที่สุดอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะแล้วรู้สึกว่าแบบเขาเป็นพี่ใหญ่ของบ้านอะไรเงี้ยก็แบบเป็นหัวใจหลักของน้องๆอะไรเงี้ยเออน้องๆพร้อมที่จะแบบ ดูแลและปกป้องอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็รู้สึกแบบอุ่นใจนะคะที่แบบว่าเขาได้อยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็เราจะไปแล้วนะ <laughs> ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะไปชมเพลงกันเยอะๆเพลงชื่อเพลงเปิดตัวได้แล้วนะคะก็ YINWAR ก็เปิดตัวได้แล้วปะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะฝันดีถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย ชอบมากเลย